ครับ บ่ายๆ ของวันเสาร์ มาบันทึกเอา ช่อ กล้วยไม้ แปลงขวดนะครับนี่ หรือบางคนก็ฮ้อง แปลงสีฟัน ส่วนเรานั้นจะเรียกเจ้าแปลงขวด ช่อเขาจะออกมาเป็นช่อ ทอยอด ออกช่อสีฟ้าฟ้า สวยงามนะครับ ช่อสวยงาม กล้วยไม้ชนิดนี้ บานปีละครั้งครับ สวยงามครับสวยงาม